ดวงชะตาวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม ด้วยอิทธิพลของดาวอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งสงคราม ความกล้าหาญและการกระทำ ท่านผู้เกิดวันอังคารจึงมีพลังงานแห่งนักสู้ในตัว แต่ในวันนี้ซึ่งเป็นวันอุบาท พลังงานดังกล่าวจะกลายเป็นดาบสองคมที่อันตรายอย่างยิ่ง ความกล้าจะกลายเป็นความก้าวร้าว ความมุ่งมั่นจะกลายเป็นความดื้อรั้น และการกระทำที่รวดเร็ว จะกลายเป็นความประมาทเลินเล่อ วันนี้จึงเป็นวันที่ท่านต้องควบคุมพลังของตนเองให้ดีที่สุด เพราะความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ มีโอกาสสูงที่จะบานปลายเป็นเรื่องใหญ่โต การใช้พลังงานไปกับการออกกำลังกายหรือทำงานที่ต้องใช้แรง จะดีกว่าการใช้ไปกับการต่อสู้กับผู้คน การงาน ท่านจะรู้สึกหงุดหงิดกับความล่าช้าหรือความไม่เป็นระเบียบในที่ทำงาน และมีความต้องการที่จะเข้าไปจัดการแก้ไขทุกอย่างให้รวดเร็วทันใจ ซึ่งอาจสร้างความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาได้ง่าย การเจรจาต่อรองหรือการประชุมที่ต้องใช้ความประนีประนอมจะล้มเหลว เพราะท่านจะขาดความอดทน และมีแนวโน้มที่จะใช้คำพูดที่แข็งกร้าวเกินไป ควรหลีกเลี่ยงการรับงานใหม่ที่ต้องประสานกับหลายฝ่าย และมุ่งเน้นทำงานของตนเองให้เสร็จสมบูรณ์จะดีที่สุด การเงิน ความใจร้อนอาจทำให้ท่านตัดสินใจลงทุนผิดพลาด หรือซื้อของโดยไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบและมาเสียใจทีหลัง ระวังการมีปากเสียงเรื่องเงินเงินทองทองกับหุ้นส่วนหรือคนใกล้ชิด การทวงหนี้หรือเจรจาหนี้สินในวันนี้จะไม่เป็นผลดี และอาจทำให้เรื่องบานปลาย ควรหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมที่มีความเสี่ยงสูงทุกชนิด และเก็บเงินสดไว้กับตัวให้น้อยที่สุด เพื่อลดโอกาสในการใช้จ่ายอย่างหุนหันพลันแล่น ความรัก คนโสด ความใจร้อนอยากมีความรักอาจทำให้ท่านมองข้ามสัญญาณอันตรายบางอย่างไป คนที่เข้ามาอาจมีเสน่ห์ดึงดูดใจ แต่ก็อาจมีความก้าวร้าวหรืออารมณ์รุนแรงซ่อนอยู่ การแสดงออกที่ตรงไปตรงมาเกินไปของท่านอาจทำให้คนที่ท่านสนใจรู้สึกอึดอัดได้ คนมีคู่ เป็นวันที่ระเบิดอารมณ์ใส่กันได้ง่ายที่สุด ความไม่พอใจเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมมา อาจปะทุขึ้นมาเป็นสงครามย่อมๆในบ้าน คำพูดที่ท้าทายหรือประชดประชันจะเป็นชนวนเหตุอย่างดี พยายามอย่าขุดคุยเรื่องเก่ามาพูด และหากรู้สึกว่าอารมณ์กำลังจะเดือดอารมณ์ก่อนที่จะพูดอะไรทำร้ายกัน สุขภาพ สุขภาพกาย มีความเสี่ยงสูงต่ออุบัติเหตุจากการทำงาน การเดินทาง หรือการใช้ของมีคม ควรมีสติและอย่าประมาท ระวังอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ ปวดหัว หรืออาการอักเสบต่างๆ ที่จะกำเริบขึ้นมาอย่างฉับพลัน สุขภาพใจ จิตใจจะเต็มไปด้วยความขุ่นมัว ความโกรธ และความไม่สบอารมณ์ ท่านจะรู้สึกเหมือนมีไฟสุมอยู่ในอกตลอดเวลา และพร้อมที่จะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อ การหากิจกรรมที่ได้ปลดปล่อยพลังงาน เช่น การออกกำลังกายหนักๆ การทำความสะอาดบ้าน จะช่วยลดแรงกดดันทางอารมณ์ได้ดี อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญคือความใจร้อนและคำพูดที่ไม่ผ่านการไตร่ตรองของท่านเอง ท่านมีแนวโน้มที่จะลงมือทำหรือพูดก่อนคิด ซึ่งจะสร้างปัญหาตามมาอย่างแน่นอน การขับขี่ยานพาหนะในวันนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นสองเท่า คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ก่อนจะเข้าไปจัดการปัญหาของใคร ให้ถามตัวเองก่อนว่านี่ใช่หน้าที่ของเราหรือไม่ และการเข้าไปยุ่งจะทำให้เรื่องดีขึ้นหรือแย่ลง ฝึกฝนการเป็นผู้สังเกตการที่ดี การเงิน หากอยากซื้อของราคาแพง ให้เขียนชื่อของสิ่งนั้นใส่กระดาษแล้วเก็บไว้ในกระเป๋า บอกตัวเองว่าจะกลับมาดูอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ เพื่อให้เวลาตัวเองได้ไตร่ตรอง ความรัก เปลี่ยนพลังงานแห่งการต่อสู้เป็นการปกป้องดูแล ชวนคนรักทำกิจกรรมที่ต้องใช้แรงร่วมกัน เช่น จัดบ้าน ทำสวน เพื่อให้พลังงานได้ถูกใช้ออกไปในทางที่สร้างสรรค์